สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องง่ายๆ แต่เปลี่ยนชีวิตได้ เทคนิค 2 นาที ฟังดูเล็กมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณใช้มันถูกวิธี มันอาจช่วยให้คุณเลิกผลัดวันประกันพรุ่ง และเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ตั้งแต่วันนี้เลย เราทุกคนเคยเป็น เคยรู้สึกขี้เกียจทำงาน เคยเลื่อนการล้างจาน เคยบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่ม แต่รู้ไหมครับ ความเดี๋ยวค่อยนี่แหละ มันสะสมและกลายเป็นกำแพงขนาดยักษ์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง วันนี้เราจะคุยกันแบบลึกๆว่าทำไมเราถึงผลัดวัน เทคนิค 2 นาทีคืออะไร และจะเริ่มใช้ได้ยังไง ตั้งแต่วันนี้ทำไมเราผลัดวัน เพราะสมองเราต้องการรางวัลทันที สมองคนเราเกลียดงานยาก ชอบความสบาย และรักรางวัลที่ได้เร็วๆ งานใหญ่เท่ากับเครียด เท่ากับหนีไปเล่นมือถือ เพราะเรามองภาพรวมใหญ่เกินไป จะเริ่มออกกำลังกายเท่ากับภาพใหญ่ เท่ากับขี้เกียจ จะเขียนหนังสือ เท่ากับใหญ่ เท่ากับเครียด พอคิดว่าเยอะก็ไม่เริ่ม ความกลัว ความไม่มั่นใจ บางทีเราไม่ได้ขี้เกียจ แต่เรากลัวว่าจะทำไม่ดีพอ แล้วเราเลยเลื่อนมันออกไป นิสัยแบบไม่รู้ตัว การเลื่อนกลายเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติ พอเคยชินก็ทำซ้ำโดยไม่รู้ตัว เทคนิค 2 นาทีคืออะไร แนวคิดของเดวิดอาร์เลนจากหนังสือ Getting Things Done เขาบอกว่าถ้างานไหนใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที ให้ทำมันเดี๋ยวนั้นเลย เช่น ตอบอีเมล เก็บของเข้าที่ ล้างแก้ว ส่งข้อความตามงาน พลังการเริ่ม พอเราเริ่มลงมือ สมองจะเปลี่ยนโหมดจากต่อต้านเป็นลงมือ เหมือนคนที่ใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งได้ แค่เริ่มคุณจะไปได้ไกลกว่าที่คิด ตัวอย่างง่ายๆที่เปลี่ยนชีวิต จากคนที่ไม่เคยออกกำลังกาย กลายเป็นเดินวันละ 5 นาที กลายเป็น 30 นาที จากคนไม่ชอบอ่านหนังสือ อ่านวันละหนึ่งหน้า กลายเป็นวันละ10หน้า จากที่ปล่อยบ้านรก เริ่มเก็บแค่วันละมุมเดียว กลายเป็นบ้านสะอาด เทคนิค 2 นาที ไม่ใช่แค่เรื่องทำให้เสร็จ แต่คือทำให้เริ่ม ถ้างานใช้เวลาเกิน 2 นาที ก็แบ่งงานออกมาให้มีจุดเริ่ม 2 นาที เช่น เขียนรายงาน เปิดไฟล์ บวกเขียนหัวข้อ วางแผนการเงิน เปิดแอป บวกจดรายรับวันนี้ เรียนภาษา เปิดแอป บวกฟังแค่ 2 นาที จะเริ่มยังไงดี เริ่มจากเขียนรายการ 2 นาทีของคุณเอง อะไรที่คุณผลัดไว้บ่อยที่สุด แบ่งงานนั้นออกเป็นขั้นตอน แล้วเลือกขั้นตอนที่ใช้เวลาน้อยที่สุด ใช้เทคนิคถ้าแล้ว ถ้าเห็นจานวางในซิงค์ล้างทันที ถ้าเปิดโน้ตบุ๊กพิมพ์หัวข้อรายงานทันที ฝึกให้เป็นนิสัย เริ่มวันด้วย 1 งาน 2 นาที จบวันด้วย 1 งาน 2 นาที สร้างแรงเสริมให้ตัวเอง เช่น ติ๊ก checklist หรือให้รางวัลเล็กๆ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ การเริ่มคือชัยชนะ อย่ารอให้มีแรง อย่ารอให้พร้อม พร้อมเกิดหลังเริ่มทำเสมอ ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกติดขัด แค่เทคนิค 2 นาทีนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตคุณได้ จำไว้ครับ การเปลี่ยนแปลงไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดที่เราทำได้ตอนนี้ แล้วคุณล่ะครับ งานอะไรที่คุณผลัดไว้ตลอด คุณอยากเริ่มมันด้วย 2 นาทีไหน ลองเริ่มเลยครับ แล้วค่อยกลับมาขอบคุณตัวเองในวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่สาย แล้วเจอกันในตอนถัดไปครับ